ครั้งนี้ก็ปั๊บปราบมาขาแบบนี้มาก่อน ฟักไข่ฮักกี้ร่างสมบูรณ์มาบวกพลังหมัดฮักกี้เฮ้ยตัวฮักกี้ใหญ่ขึ้นออกมาโอ้ยหัวลูกเจี๊ยบตัวเป็นเจ้ามัมมี่ลองเล็กเตะฮักกี้ปริว เฮ้ย เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Craft Monster Egg ผสมร่างสัตว์ประหลาดตัวเหลี่ยมนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Monster Egg ที่เราเคยเล่นกันไปนะที่จะต้องทำการผสม ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเพื่อฟักไข่ฟองนี้ออกมาเป็นสัตว์ประหลาดร่างผสมแต่สำหรับในเกมนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวเหลี่ยมๆหน้าตาแปลกๆน่ารักกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตที่เราจะได้สร้างสรรค์ออกมาในวันนี้นั้นจะเป็นตัวแบบไหนกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการผสมร่างสัตว์ประหลาดในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนกริ๊งกริ๊งอุ้ยไข่ฟองนี้กลายเป็นสีเหลืองเฮ้ยขางอกตัวอะไรวะเนี่ยผสมสีแดงโอ้โหมีมือของตัวอะไรก็ไม่รู้สีชมพู นี่ ลำตัวของอะไรก็ไม่รู้นะต่อไปโอ้โห หัวสัตว์ประหลาดนี่ฟักไข่โอ้โห monster ร่างผสมไปเลยเพื่อนต่อสู้อย่าต่อยครับผมปับปับปับต่อยเตะต่อยเตะอืมนี่กดแท็บแท็บรัวๆโอ้โห ว้าว อืมกดอีกทีนึงเพื่อให้ลอยไปไกลที่สุดได้มาประมาณเท่านี้นะสามารถคูณเงินได้ด้วยอือหือดูพลังแล้วก็ประมาณสามสิบห้านะตัวนี้ไหนดูสิร้านค้านี่มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยมีหมวกมีปีกแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้ทำการปลดล็อกส่วนไข่ก็โอ้โห มีให้แบบว่าสัตว์ประหลาดร่างสมบูรณ์แบบเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราจะต้องสร้างสัตว์ประหลาดร่างสมบูรณ์ให้ได้เลยนะไปเลยเพื่อนคราวนี้มาตัวแดงๆไปก่อนปริงนี่เก็บทุกอย่างแล้วก็โอ้โหตัวแดงมาอีกเฮ้ยกลายเป็นมือสีแดงนี่ตัวสีลุ้งว้าวกระโดดแล้วก็เอ้าอะไรวะเนี่ยโดนเสียบนี่ฟื้นคืนชีพคราวนี้ก็ฟักไข่ออกมาอย่าโอ้โห สัตว์ประหลาดหน้าแปลกขยายลำตัวอือหือเพิ่มพลัง นี่พลังหมัดด้วยไป มากระทืบเจ้านี่โอ้โห แล้วก็ลูกเตะอือหือปลิว ว้าวพลังแรงสูงครับผมโอ้โหปลิวไปไกลอยู่นะเนี่ยประมาณอือหื อประมาณพันแปดไปต่อเพื่อนคราวนี้ก็โอ้โหตัวเข้มๆอืมมาก่อน แล้วก็คราวนี้เฮ้ยออกมาโอ้โหเหมือนจะเป็นแขนของเจ้าฮักกี้ตัวเข้มๆต่อ อืมตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่เอาละเข้มๆอีกฟักไข่ออกมาโอ้โห เกือบจะเป็นร่างสมบูรณ์แม่เป็นปีศาจหัวเขามาอัพพลังกล้ามพลังตัวโตไป เฮ้ยหน้าตาคล้ายๆกัน <laughs> เตะต่อยเตะอืมพลังเต็มที่ถีบหน้าครับผมโอ้โหลอยแบบว่าเฮ้ยก้อนเมฆอย่างสูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณพันแปดพลังเจ้านี่ก็สามสิบหกโอ้โหน้อยกว่าเดิมเดี๋ยวเราจะลองเน้นเป็นแบบว่าตัวสีสดใสกันบ้างนะนี่สีชมพูมาก่อนเก็บกุญแจ อืมสีเหลืองโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เจ้าตัวสีชมพูกระโดดดึง นี่แล้วก็ตัวเหลืองมาอุ้ยฟักไข่สัตว์ประหลาดออกมาโอ้ยหัวลูกเจี๊ยบตัวเป็นเจ้ามอมมี่ลองเล็กมาอัพพลังกล้ามโอ้โหกล้ามใหญ่ตัวโตไปด้วยอือหือเฮ้ยเจ้าฮักกี้มังกรสัตว์ประหลาดเตะฮักกี้ปลิว เฮ้ยแม่มีหางก็ซิล่าคราวนี้ดันไปอีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังจะสุดยอดหรือเปล่าโอ้โห สองพัน ได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกตัวนี้พลังสามสิบเก้าหมัดของเจ้านี่ก็พลังแรงอยู่นะคราวนี้จะเอาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนดีเอ่ยมาต้องมารอลุ้นปั๊บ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 อืมออกมาก่อน แล้วก็คราวนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเหมือนจะเป็นร่างของเจ้าฮักกี้ มาไปต่อครับผมตัวฮักกี้วิวัฒนาการโอ้โหฟักไข่ฮักกี้ร่างสมบูรณ์มาบวกพลังหมัดฮักกี้เฮ้ยตัวฮักกี้ใหญ่ขึ้นไปฮักกี้กอริลล่า ตัวใหญ่สุดๆพลังหมัดอือโคตรแรงครับผมโอ้โห เฮ้ยลอยไปพันแปดโอ้โห ออกมาแล้วไข่เจ้าฮักกี้ร่างสมบูรณ์อืมพลังสามสิบแปดพอได้นะสำหรับในครั้งนี้เราจะเอาเป็นนี่สีนี้ละกันเฮ้ยไข่อะไรเอ่ยสีแปลกๆเออสีฟ้า สีชมพูปริงจากนั้นก็ขอเป็นสีแดงๆเอ้ยส้มๆอ่าวิฟักไข่สัตว์ประหลาดครั้งนี้หัวเฟรดดี้ อือบวกพลัง สุดยอดไป พลังหมัดยักษ์ตบกระเด็นตบตบซ้ายขวาเฮ้ย ยับอืมพลังแม็กโอ้โหลอยแบบว่าสูงไม่เอ่ยไม่สูงมากดีดไปอีกรอบน่าจะได้ประมาณโอ้ยพันหกได้รับมงกุฎมารับรับมาก่อนอือหื พลังสามสิบแม่ทุกอย่างน้อยไปหมดเลยนะโอ้ได้เวลาการเปิดหีบครับผมอืมอันนี้คืออะไรกันนะโอ้โหได้มาแล้วของอะไรก็ไม่รู้ไหนดูซิเมื่อกี้นี้อืมอ๋อเหมือนจะเป็นปีกครับผมแล้วก็หมวกอันใหม่ลองดูสักรอบหนึ่งไม่เสียหายไปเลยเพื่อนครั้งนี้ก็ปั๊บปราบมาขาแบบนี้มาก่อนแล้วก็ ตัวแดงเฮ้ยเจ้าเฟรดดี้มาดูสิ เท่เป็นพิเศษจึ๊บจึ๊บจึ๊บเพิ่มพลังไป มาอัดกระทืบเจ้านี่ฮักกี้มือสีเหลืองๆเตะครับผมโอ้โห เสริมแรงเข้าไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย พลังก็สามสิบสามสำหรับในคราวนี้นี่สีนี้มาก่อนสีเนื้อปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี่สีเนื้อครับผมไปต่อเนื่องเอาสีนี้อีกอือวิวัฒนาการ เฮ้ยเอาชนโอ้โห แม่ตอนนี้เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ปาปาปราปราบ สัตว์ประหลาดไร้หัวแม่รู้สึกเราจะไม่ได้ วิวัฒนาการอะไรไปสักส่วนหนึ่งเมื่อกี้มาแล้วก็ดีดไปสักหนึ่งรอบแม่หายไปส่วนหนึ่งพลังน้อยลงเลยนะสำหรับในคราวนี้เราจะลองผสมนี่แบบนี้มาก่อนปราบแล้วก็เป็นเจ้าสีแดงอืมบวกสิบครับผมแล้วก็อ่าสีแดงเหมือนเดิมปึ๊บบวกอีกสิบเฮ้ยสีแดงมาอีกไปเลยเพื่อนโอ้โหยฟักไข่สัตว์ประหลาดอือหือก็ซิล่าอัพพลังโอ้โหโอ้โหเต็มเปี่ยมต่อสู้อย่าต่อยครับผมนี่ราชาก็ซิล่าเตะไป แม่พลังน่าจะแรงอยู่นะโอ้โหฉากคราวนี้ค่อนข้างจะมืดเฮ้ยประมาณน่าจะพันหกครับผมเดี๋ยวเราจะถอดพวกนี้ออกก่อนละกันนะแม่ไม่อยากจะใช้แต่ก็ขอสัตว์เลี้ยงมาสักตัวหนึ่งโอ้ได้เจ้าอมองอัดมาตัวหนึ่งไปเลยจ้าครั้งนี้ก็อ่าพลังสีชมพูปริงเก็บเงินเก็บเงินสีชมพูแล้วก็วิวัฒนาการได้มือของเจ้ามอมมี่รองเล็กเอ้าฟื้นคืนชีพ มาครั้งนี้ก็มัมมี่ลองเล็กร่างสมบูรณ์ฟักไข่ นี่มัมมี่ลองเล็กแขนขายาวสุดๆเพิ่มพลังกล้ามตัวใหญ่ไป พลังตบสีชมพู โอ้โหแรงสุดๆเลยเพื่อนลูกเตะอืมปลิวครั้งนี้นี่ปลิวสูงอยู่จิ้มไปอีกหนึ่งเฮ้ยน่าจะได้พันแปดนะผมงอยอดเยี่ยมจริงๆเอาละฟักไข่ร่างสมบูรณ์โอ้โหโจมตีสามสิบเจ็ดใช้ได้สำหรับในคราวนี้โอ้โหอะไรกันดีนะสีแดงมาก่อนจากนั้นก็สีส้มโอ้โหเฮ้ยสีส้มมาอีกอืมสีแดงมาไปเลยเพื่อนเจ้าก็อดซิลล่าโอ้โหร่างน้ำตาลนะผมป๊าบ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 ตัวใหญ่ เฮ้ย โอ้โห เผ่าพันธุ์เดียวกันเตะกันนะผม แต่พลังฉันเยอะ อืม หมุนตีลังกาแล้วก็ไปตกที่ประมาณ พันหกร้อย เหมือนเดิม อู้โจมตี สามสิบสาม ลำตัวกับพลังแขนไม่แรงเท่าไหร่นะสำหรับในคราวนี้ก็ นี่สีฟ้าฟ้าเฮ้ย น่าจะได้เป็นร่างสมบูรณ์ ปราบฟักไข่สัตว์ประหลาดร่างสมบูรณ์ยา โอ้โหยอัปเกรดลำตัว อือหือไป นี่ร่างสมบูรณ์มาอีกหนึ่งอย่าตบตี ลูกเตะ โอ้โห แม่เจ้าฮักกี้ หัวอะไรก็ไม่รู้ อ่า ไปตกกลางทะเลซะเถอะ เฮ้ย อ่า นี่ได้มาแล้ว สีฟ้าฟ้า โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ น่าสนุกกันเลยนะเกมนี้ ใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ